วันนี้ Snooker Society เรานะครับ ดันด้นกันมาถึงนครนายกนะครับ จากกรุงเทพก็ร้อยกว่าโล ขับรถก็สองชั่วโมงนะครับ เพื่อมา บุกโรงงานไม้คิวของคนนี้ครับ Sittipum Cues นี่ครับโรงงานตั้งอยู่ที่ วัดอะไรนะครับ
วัดเนินสะทอน
เอ่อนวัดเนินสะทอนจังหวัดนครนายกนะครับ โรงงานเล็กๆของ ช่างคิวหัวใจใหญ่นะครับคนนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Sittipum Cues เรียกว่าช่างเปียกใช่ไหมครับ
ครับผม
โรงงานนี้ตั้งมากี่ปีแล้วครับ
ตรงนี้ห้าปีกว่าครับ
แต่คนชื่อเปียกที่ทำคิวนี้ ได้ข่าวว่า ทำงานมานานแล้วนี่
สัก ยี่สิบกว่าปีขึ้นฮะน่าจะสามสิบประมาณนั้น
เราเล่าได้ไหมว่าเราผ่านงานที่ไหนกับใครมาบ้าง
ก็ เริ่มฝึกงานครับฝึกงานที่ สอเฟอร์นิเจอร์กมแปด
รามอินทรา
รามอินทราครับ ก็หาประสบการณ์ไปเรื่อย
เริ่มต้นจากทำเฟอร์นิเจอร์
เป็นบริษัทโรงงานสอเฟอร์นิเจอร์แต่ก็ทำเกี่ยวกับสนุกนี่แหละครับ
อ๋อ
เกี่ยวกับไม้สนุกโต๊ะสนุกไม้คิวก็ฝึกทำคิวที่นั่น
แล้วไงต่อครับ
แล้วก็หาประสบการณ์ไปเรื่อย <laughs> ย้ายไปหลายๆโรงเลยหลายๆที่เลย
ช่างละก็เคยเคยอยู่
เคยครับช่างละเคยอยู่
โรงงานของช่างละ
ของช่างละของทองรักก็เคยก็เคยไปทำ
แม็กซิมัสคิวก็เคยอยู่
แม็กซิมัสคิวก็เคยไปอยู่ระยะหนึ่ง
แล้วก็
หาประสบการณ์ไปเรื่อย
ที่สระบุรีก็ ของน้องนัทก็เคยทำ
เคยทำครับเคยไปทำโรงงานด้วยกัน
จริงๆช่างเปียกเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนสระแก้วครับ มันเกิดสระแก้ว
สระแก้วก็คือเป็น เป็นลูกหลานช่างทำคิววะ
ไม่ครับในครอบครัวผมเป็นคนเดียวที่ที่ทำคิว
อ๋อ แต่ว่าเป็นคนจังหวัดสระแก้ว
ครับ
อ้าวแล้วทำไมมาอยู่ที่ทำโรงงานที่นี่ครับนครนายก
ก็มามีครอบครัวที่นี่
แฟนแฟนอยู่ที่นี่
แฟนอยู่ที่นี่ ครับ
ก็เลยมาเปิดโรงงาน
เปิดโรงงานที่นี่
ได้ประมาณห้าปี
ครับห้าปี
ห้าปีนี่หมายถึงว่าเป็นของตัวเองใช้ชื่อของเราเอง
ครับ
Sittipum Cues ห้าปี
ใช่นี่ก็คือทำของตัวเองเลย
ผม ผมอาจจะรู้จัก Sittipum Cues ก็คือจากในใน Facebook
ครับ
ก็จะโพสต์แต่ว่าจะโพสต์แบบว่าอินดี้อินดี้หน่อย
<laughs> ออกแนว
แบบว่าไม่ได้โฆษณา
ไม่โฆษณางานครับ
ไม่โฆษณางานแต่แบบว่า จะคุยแบบอินดี้อินดี้แบบ ติดติดอีโก้อีโก้หน่อยแบบว่า เป็นอารมณ์ศิลปิน
ครับศิลปิน เอาเอาผลงานไปโฆษณาตัวมันเองเราไม่ใช่ Facebook โฆษณา
Sittipum Cues เราทำทั้งเต็มระบบเลยใช่ไหมครับ
งานคิวเต็มระบบครับที่นี่ทำเต็มระบบ
เนี่ยผมเห็นไม้เป็นแผ่นๆนี่คือไปคัดไม้ไม้มาเป็นแผ่นๆ
ใช่ครับ ไปแกะมัดมาเลย
ไม่ใช่มีแค่นี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่มีแค่นี้อยู่ข้างในก็มี
มีก็คือเก็บสต็อก แล้วก็มาผ่า
ใช่ ใช่ครับไว้ที่โรงงานจะไว้น้อย
อืม แล้วก็เหลากลมเขาเรียกเหลาตีกลมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับเหลากลมใช้กบเหลากลม handmade เต็มระบบ
อืม แล้วก็มาเข้าจำปาเล็บมือเอง
ใช่เข้าจำปาเล็บมือเองครับ
อันนี้เป็นเป็นคิวอะไรครับ ที่ใกล้จะเสร็จแล้ว
ใช่ช่วงตัวนี้รอแปะจำปาที่หก
อืม
มีหกจำปาแปดจำปาดำล้วน
อืมก็มีนะครับ
ครับผม
ช่างเปียกครับ อย่างนี้เป็นคิวออเดอร์เปล่าครับ
ครับตัวนี้เป็นออเดอร์งานแปดจำปาชุดนี้น่าจะสัก สี่สิบ
หมายถึงว่าเป็นออเดอร์คือหมายความว่าสั่งเราทำ
ใช่ครับสาย
ไม่ใช่ยี่ห้อเรา
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เป็นมือปืน
ชอบชอบแบบนั้น
<laughs> แต่เขาก็คือให้เราเป็นคนหาไม้ปลายเอง
ครับทั้งระบบเลย
ทั้งระบบเลย
ครับ
เดือนหนึ่งเยอะไหมครับ
เดือนหนึ่ง ก็อยู่ที่ประมาณสองร้อย
ผมก็โอเคนะ
ก็ตามกำลังครับไม่ฝืนไม่โหลดมาก
ช่างมีกี่คนนะครับ ทั้งหมด
ช่างตอนนี้อยู่ที่ห้าคนครับ
ห้าคน
ห้าคนก็มีเด็กฝึกสอง เด็กมาเรียนหนึ่ง
อืม แต่โดยหลักๆก็คือ ก็จะเป็นส่วนของ เป็นมือปืน
ใช่ครับ
รับทำออตามออเดอร์
จะโดยมากจะโดย
ส่งต่างประเทศแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อเนาะ
ครับ ครับครับขอสงวนไม่เอ่ยชื่อครับ
อ่า แล้วก็ รับทำไม้คิวส่วนตัว
ครับ
แล้วรับยังไงครับ โอ้โห อยู่แบบเรียก แทบจะเรียกว่าอยู่ในป่ากันเลย
อยู่ในป่าลึก
อยู่ในป่าลึกเลย
อยากเป็นช้างเผือก
คือรับออเดอร์กันยังไงครับ
ก็ทาง Facebook บ้างส่วนมากจะก็จะ รู้จักกันในวงการมานานแล้วติดตามกันมาอะไรประมาณนี้ครับ
หมายถึงว่า รับออเดอร์ผ่านทาง Facebook
ครับ
แล้วมีคนที่เขาดันด้นมาหาถึงที่นี่ มี
มีครับมีมีไม่ว่าจะเป็น จากมาเลเซียหรือจาก
เหรอ
เมืองกาญอะไรไกลๆก็มาหมดครับ
อืม ก็คือเขาคาดหวังว่าจะมาหาของของเด็ด ของดีต้องอยู่ในปาก
ใช่ใช่
แล้วหายเขาได้ไหมครับ
ก็พอได้ครับพอได้
และราคาเออผมลืมถามเรื่องราคา
<laughs> ราคาผมจะอยู่เวทกลางๆฮะ กลาง
เริ่มต้นตั้งแต่แต่ที่นี่ไม่ได้ทำจำปาแหลม
ๆไม่ได้ทำครับไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำจำปาเครื่อง
ใช่ใช่เป็นงาน handmade ล้วน
งาน handmade ราคาเริ่มต้น Sittipum Cues เริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ
ๆเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทเองครับเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาท
ขึ้นไป
ขึ้นไป
จนถึง
หมื่นแปดพัน ณตอนนี้นะ
คือหมื่นแปดสูงสุด
ครับหมื่นแปดพัน สูงสุด
ห้าพันกับหมื่นแปดผมถามแบบ ความแตกต่างของมันคืออะไร
ก็คือตัว ห้าพัน นี้ก็จะเป็นงานดำล้วน Ultimate ดำล้วนของเรา ห้าพัน ส่วนตัวท็อปสุดก็คือ สิบสองจำปาอยู่ที่ หมื่นแปดพัน
ก็คือเราจะคัดความสวยของไม้ปลายด้วยใช่ไหมครับ
แต่งานเราไม่ค่อยได้ทำ ใช่ใช่ทุกอย่างองค์ประกอบทุกอย่าง
ก็คือมาตรฐานเหมือน ทั่วไปที่เขาทำแหละแต่ว่า
ใช่
จะต้องมีทีเด็ด Sittipum Cues คืออะไรครับถ้าจะให้พูด ให้โม้ให้โม้
<laughs> ที่ ที่เด็ดนี่โม้ไม่เป็นไม่ไม่น่าไม่น่าจะมีครับไม่น่าจะมี
เอามันต้องมีเนี่ยแบบว่าไม่งั้นคนเขาจะดันด้นมาเหรอ
ก็ผมคิดว่ามันอยู่ที่ ความชอบของแต่ละคนบางคนก็บอกอันนี้ดีบางคนความชอบความถนัด
เอ้าแล้วอย่างคนอ่ะ ที่เขาดันด้นมาถึงเนี่ยแสดงว่าเขาต้องต้องต้อง รู้ข่าวอะไรมาบางอย่าง หรือเขาได้ลองเขาถึงอยากจะมาหา
ส่วนมากคนที่มาก็คือจะเป็นคนที่ใช้คิวเรา
อ
ก็คือ
ืม
จะ ใช้คิวแล้วก็มีแล้วก็อยากได้อีกอะไรประมาณนี้คงจะเข้ามือ
ผม เคยเจอช่างเปียกบอกว่า ไม้คิวของผมส่วนใหญ่อะ จะเป็นปากต่อปากมากกว่า
ใช่ครับใช่ งานเราไม่ได้ลง เราไม่ได้ไม่ ไม่ค่อยได้ present เลยเรื่องงาน คือทำ แล้วก็ลูกค้าจะพูดไปพูดกันปากต่อปากแล้วก็ใช้กันต่อต่อไป
ไม้คิวที่ดีในความหมายของช่างเปียก คือไม้คิวอะไรครับ
ไม้คิวที่ดีในในความคิดผมก็คือเป็นไม้คิวที่แทงเข้ามือ ไม่โฟกัสที่สวยไม่โฟกัสที่แพง คิวที่ใช้แล้วออกได้หลากหลายออกได้เข้ามือตามตามใจผู้ใช้ นั่นแหละน่าจะเป็นคิวที่ดีที่สุด
อืม แล้วกว่าจะหาคิวที่ดี คิวที่ดีนี่ ต้องเข้ามือคนแทงถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วตัวช่างจะรู้ได้ไงครับ
ตัวช่างก็เอาอาศัยประสบการณ์แล้วก็ถามถามผู้ใช้ก่อน
ว่าเขาอยากได้แบบไหน
ใช่ว่าเขาชอบแบบไหนใช้แบบไหน feel แบบไหนแต่ละคน ความแข็งความอ่อนไม่เหมือนกัน
อืม
แต่ส่วนมากที่ใช้แต่ละคนก็น่าจะ สถิติสูงสุดน่าจะอยู่ที่เจ็ดด้ามตอนนี้คนต่อหนึ่งคนนะ
ฮะ
ใช้ Sittipum
เหรอ
ครับ
เจ็ดด้ามเลยเหรอ
ใช่
ทำไมถึงตั้งชื่อว่า Sittipum
เป็นชื่อชื่อจริงผมเลย <laughs> ก็เอาง่ายๆ
ไทยๆอะเนาะ
ไทยๆครับไทยๆง่ายๆไม่ได้ไม่ได้หรูหรา
อืม อืมเรื่องราวที่เคยเจอสนุกสนุกเกี่ยวกับการเป็นช่าง ทำคิวเจอลูกค้าตลกตลกอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากโดนมา แล้วคิวไม่ดี
เป็นไงครับ ฮะ
<laughs> ส่วนมากจะโดนมาแล้วก็ลงที่คิว ตามภาษา
อ๋อ
เหมือนเซียนทั่วไป
ก็คือโดนมาก็คือความหมายก็คือ เสียมาไปเล่นแล้วเสีย
เสียมา ใช่
แล้วก็มาโทษไม้คิว
เสียมาปัญหาเกิด ได้นี่เงียบกริบเลยแหละ
โอ้โหคิวสุดยอดใช่ไหมโคตรเทพ แต่ถ้าเสียมานี่
<laughs> ใช่ ใช่คิดถึงช่างแหละ
อย่างนี้ก็ดีกับเราไม่ใช่เหรอ กับสำหรับคนขายไม้คิวไม่ใช่เหรอถ้าเขาเสียมาเนี่ย
ส่วนมากผมจะงานผมจะเคลมเนี่ยผมจะไม่ค่อยไม่ค่อยโฟกัสเรื่องราคา
อ๋อไม่หมายถึงว่าถ้าเขาเสียมาแล้วแบบเอ้ยโทษไม้คิวเนี่ยหวานละมา
แบบนั้นแบบนั้นผมไม่ค่อยชอบครับเพราะว่า
<laughs> ขึ้นคิวใหม่อะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่าแนวผมผมจะให้เขาไปปรับที่ตัวเขามากกว่า
อ๋อ
อย่างมาแก้คิวอะไรผมไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยชอบแก้
อืม
ชอบ มันชอบให้เขาไปโทษที่ตัวเขาวันที่เสียคุณอาจจะร่างกายคุณอาจจะไม่พร้อมหรืออะไรก็แล้วแต่ จะออกไปแนวนั้นเพราะว่างานซ่อมผมจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนเข้ามา
อืม โหนี่ผมยังกลับไปผมไม่รู้จะกลับออกไปถูกหมดเลย
<laughs> เดี๋ยวผมไปส่งเดี๋ยวผมไปส่ง
ไม่ใช่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบอกว่าคือมาอยู่แบบว่า มันก็ไม่ได้ถือแบบว่าธุระกันดารมากนะแต่ว่าคนไม่ชินทางก็โอ้โหเข้าออกลำบากอ่ะ
ครับ ใช่มันจะจะเข้ายากเข้าออกลำบาก
คือไม่ใช่งานง่าย
ผมมา ผมมาครั้งแรกผมมาแต่งงานผมยังหลงทางกลับมาเลย
อืมกี่ปีแล้ว
สัก สิบกว่าปีเกือบยี่สิบปี
แล้วทุกวันเนี้ย การเป็นคนทำคิว มีโรงงานของตัวเองแล้ว
ครับ
มันเป็นมันมีความสุขอะไรยังไงบ้างอธิบายหน่อยครับ
ความสุขของผมก็คือได้ได้ต่อยอดให้ ให้ช่างให้เด็กๆเขาได้มีอาชีพครับ ไม่ได้โฟกัสว่าจะต้องธุรกิจผมจะต้องโต
อืม
ผมมาสร้างโรงงานเพื่อเพื่ออยากต่อยอดให้กับ น้องๆที่เขาไม่ค่อยมีความรู้ไม่ค่อยมีโอกาสทำงาน
อืม
ก็คืออย่าง อย่างคนที่ไม่มีความรู้ไม่มีวุฒิการศึกษาเงี้ยได้มีงานทำได้มีอาชีพเป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้ผมจะโฟกัสตรงนั้นมากกว่า
คือเหมือนสอนช่างด้วยใช่ไหม
ครับ
รุ่นใหม่
สอนครับสอนถ้ามาให้ผมสอนผมก็สอน
ๆไม่ห่วงวิชา
ไม่ครับไม่
อืม
คือตัวผมอยากให้คน เป้าหมายของผมคือต้องการ สร้างอาชีพ อยากก็คือความหมายก็คืออยากอยากจะสร้างให้คนอ่ะเป็นผู้ประกอบการไปเรื่อยๆตามกำลังที่ผมจะทำได้ ผมก็ต้องสร้างโรงงานเพื่อเป็นทุนเพื่อเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นกองทัพอะไรประมาณนี้ เพื่อเป็นทุนที่จะไปส่งเสริมเขาได้
แล้ววันนี้ Sittipum Cues อ่ะ ช่างเปียกรู้สึกยังไง
ครับ
โอเคแล้ว ถึงประสบความสำเร็จแล้วหรือว่าอะไรยังไงครับ
จริงๆในความคิดผมเป้าหมายก็คือทำคิวมีคนซื้อผมก็ถือว่าผมสำเร็จแล้วส่วนเป้าหมายในการสร้างช่างสร้างผู้ประกอบการผมก็ถือว่าได้ระดับหนึ่ง
อืม อืม
ก็พอมีออกไป ไปที่เขาไปเดินของเขาเองได้
อยากให้ช่างเปียกอ่ะ พูดถึงอาชีพ คนทำคิวทำไม้คิวอ่ะ
อาชีพคนทำไม้คิว
ณวันเนี้ยถือว่า ตัวเองโอเคไหมประสบความสำเร็จหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ณวันนี้โดยส่วนตัวผมถือว่าผมผมสำเร็จแล้ว ในในเป้าหมายที่ ที่ต้องการนะครับก็คืออยากมีโรงงานของตัวเองก็ได้มีแล้วแล้วก็ได้แบ่งปันความรู้กับน้องๆไป ก็ได้ทำแล้ว เพราะว่าก็ ถือว่าผมสมประสบความสำเร็จแหละ ถึงเป้า
คือถ้าเกินกว่านี้ ก็ถือว่า
ถือว่ากำไร
กำไรแล้ว
กำไรแล้วครับ เพราะ
ก็คือคิดบวกอันเนี้ยใช่ป่ะถือว่าเป็นคนคิดบวก
ใช่เพราะว่าถ้าผมทำตรงนี้สำเร็จกับทุกเป้าหมายแล้วก็คือทั้งน้องทั้งเพื่อนทั้งลูกอะไรเขามีเป็นของตัวเองได้เรียบร้อยแล้วยืนเองได้แล้วส่วนตัวผมต่อไปเนี่ยก็คือจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งจะเน้นไปทาง ทางการกุศลมากกว่า
อ๋อนี่เป็นสายธรรมะธรรมโมเลยอ่ะ
ใช่ มันก็ชอบแนวนั้นก็คือซึมซับ มาอย่างนั้น
อืม
เพราะว่าเป้าหมายต่อไปอ่ะก็ก็มีแหละแต่ก็คืออยากอยากจะทำด้วยตัวเองด้วยแรงตัวเองพอไปแบ่งปันทำบุญอะไรบ้าง
อืม
แก่ตัวไปก็อยาก พักเล่น เน้นไปทางเดินสายทำบุญบ้างทำงานได้ก็ไปทำบุญอะไรประมาณนี้ส่วน เด็กๆเขาก็เลี้ยงตัวเขาได้
สรุป ถ้าใครอยากได้ ไม้คิวเด็ดๆดีๆ ก็จะแวะบอกว่าใช้คำว่าแวะมาหา
ได้
ให้ดันด้นมาหา
<laughs> ดันด้นเข้ามาเล่นในป่ากัน
แต่ เออถ้าหาเจอก็ก็โอเคนะ
หาเจอก็ได้เจอกัน
แต่เดี๋ยวผมจะ ลงเบอร์โทรไว้ให้
ครับ
แล้วก็แต่ถ้าใครจะติดตาม ช่างเปียกหรือ Sittipum Cues ก็ติดตามได้ที่ เพจชื่อ
Facebook Sittipum ผ่องศรีเลยครับ
อ่าก็คือ Facebook ส่วนตัวเลย
ครับ Facebook ส่วนตัวเราไม่ไม่ได้ทำเพจไม่ได้
โอเคงั้นวันนี้ต้องขอบคุณช่างเปียกไว้ด้วยนะครับ
ครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับเจริญรุ่งเรืองนะครับ
ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับ